ถ้าผมบอกว่าวันนี้คุณสามารถขับรถประจำตำแหน่งผู้บริหารระดับราคาเกือบ สอง ล้านบาท ได้ในราคาเท่ากับ Vios มือสอง คุณจะเชื่อไหมครับ ถ้าไม่เชื่อต้องดูคลิปนี้ให้จบครับ เพราะนี่คือ Toyota Camry สองจุดห้า Hybrid Premium ปี สองพันสิบเก้า รุ่นท็อปสุด ย้ำนะครับว่าท็อปสุด ตอนออกป้ายแดงราคาอยู่ที่ หนึ่งจุดแปด ล้านบาท แต่วันนี้รถปี สองพันสิบเก้า ผ่านมาไม่กี่ปี ผมหั่นราคาเหลือเพียง หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท คุณพระช่วย เงินหายไป หนึ่งจุดหนึ่ง ล้านบาท ประหยัดไปล้านกว่าบาท คุณเอาเงินก้อนนี้ไปซื้อบ้าน หรือไปลงทุนทำธุรกิจได้สบายๆเลยครับ นี่คือดีลที่คุ้มค่าที่สุดในปัตตภีสำหรับคนที่มองหารถ D-Segment หรูๆสักคัน และสำหรับท่านที่อยากซื้อสดเพื่อตัดภาระดอกเบี้ย ฟังทางนี้ครับ ที่นี่เราไม่เก็บแวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ปกติซื้อรถมือสองเต็นท์อื่น ราคานี้ต้องบวกภาษีอีกเกือบ ห้าหมื่น บาทนะครับ แต่เราให้คุณจ่ายเน็ตเน็ตหกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท จบเลย ความคุ้มค่าระดับนี้หาที่ไหนไม่ได้แล้วครับ หลายคนเห็นเลขไมล์ หนึ่งแสนแปดหมื่นสามพัน กิโลเมตร อาจจะตกใจ แต่เดี๋ยวก่อนครับ ฟังผมอธิบายก่อน สำหรับรถไฮบริดของโตโยต้าระดับนี้ วิ่งเฉลี่ยปีละ สามถึงสี่ หมื่นโล ถือเป็นเรื่องปกติของรถผู้บริหารวิ่งทางไกลครับ และข้อดีคืออะไรทราบไหมครับ คือการดูแลรักษาครับ คันนี้มีประวัติเข้าศูนย์โตโยต้าทุกระยะ ล่าสุดเพิ่งเช็คระยะใหญ่ตอน หนึ่งแสนแปดหมื่น กิโลเมตรมาหมาดๆ เจ้าของเดิมดูแลถึงมาก อะไรเสียเปลี่ยนใหม่หมด คุณรับรถไปใช้ต่อได้เลย เครื่องยนต์ สองจุดห้า ไฮบริดเดินเงียบกริบ แบตเตอรี่ไฮบริดยังฟิตเปรี๊ยะ ประหยัดน้ำมันสุดๆ สรุปนะครับ จ่าย หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ได้รถท็อปสุด ออปชั่นล้นๆ หลังคาซันรูฟ เบาะหลังปรับเอนไฟฟ้า แอร์แยกโซน ฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นแค่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบหก บาท แปดสิบสี่ งวด ผ่อนหมื่นต้นๆ แต่ขับ Camry ตัวท็อป คุ้มกว่านี้ไม่มีแล้วครับ รถสวย ประวัติดี ราคาดีขนาดนี้ ทักไลน์หรือโทรมาจองด่วนครับ อย่าปล่อยให้หลุดมือนะครับ